เรื่องเล่าคุณตา
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน คืนเดือนมืด ครับคืนที่มืดสนิท ไม่มีแสงสว่างจากพระจันทร์เลยครับ รู้ไหมครับ บางครั้งความมืดมันไม่ได้แค่ทำให้คุณมองไม่เห็นสิ่งรอบตัวนะครับ แต่มันยังสามารถทำให้สิ่งที่คุณไม่อยากเห็นนั้น มันแอบแฝงตัวอยู่ข้างๆคุณได้ด้วย คืนนี้น่ากลัวแค่ไหน อาจจะคิดว่าเป็นคำถามที่ไร้สาระแต่มันจะไม่น่าเชื่อเลยถ้าผมบอกว่า มันน่ากลัวมากครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำพูดแบบนี้จากผมแล้วหลายครั้งแต่คืนนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความมืดธรรมดามันมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่าความมืดที่คุณคิดว่าคุณจะสามารถเผชิญได้ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งครับ คืนที่ฝนตกหนัก และลมพัดแรงจนฟ้ากับดินดูเหมือนจะหลอม รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เมืองที่ผมอาศัยอยู่ในตอนนั้น มันเงียบสงัดเหมือนทุกๆ คืน แต่คืนวันนี้มันกลับแตกต่างไปจากทุกๆ คืนที่ผ่านมา ผมชื่อนัทครับ และในคืนที่ฝนตกนั้น ผมต้องขับรถจากอำเภอหนึ่งกลับไปบ้านของผมที่อยู่กลางป่าอันเงียบสงัด ถ้าถามว่าทำไมต้องขับในคืนที่ฝนตกหนักขนาดนั้น ก็เพราะว่าไม่อยากพักค้างคืนที่อำเภอนั้นครับ มีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะสบายใจนัก ถ้าได้ค้างอยู่ที่นั่น ผมขับรถผ่านถนนที่คดเคี้ยวไปตามภูเขาถนนสายนี้มันมืดมากครับ แสงจากไฟหน้ารถที่ส่องไปข้างหน้าแทบไม่สามารถทำให้ผมมองเห็นได้ชัดเจน เพราะความหนาของฝนที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดยั้งแต่ที่ทำให้ผมไม่สบายใจจริงๆ ก็คือบรรยากาศของถนนสายนี้ที่มันดูเงียบผิดปกติครับ ถนนสายนี้มักจะมีเสียงแมลงหรือเสียงสัตว์ป่าบ้าง ในตอนกลางคืนแต่คืนนี้มันกลับเงียบสนิทครับ ไม่มีแม้แต่เสียงของลมที่พัดผ่านกิ่งไม้ หรือเสียงของสัตว์อะไรเลย แปลกจัง ผมบ่นพึมพำกับตัวเองขับไปเรื่อยๆอย่างระมัดระวัง ขับไปไม่นานนัก ผมก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามมาขึ้นมาในใจว่า นี่ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ไม่นานเกินไปครับ เมื่อผมหันไปมองทางกระจกมองหลังผมเห็นแสงไฟรถอีกคันตามมาทางด้านหลังเห็นไฟหน้ารถส่องมาที่ผมในระยะไกลๆ โอ้ มีคนขับตามมาผมคิดในใจ แต่พอหันไปดูในกระจกอีกครั้งรถคันนั้นกลับหายไปแล้วครับ แปลกจริงๆ ผมพูดกับตัวเองและเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อผมขับรถไปจนถึงช่วงกลางทางที่ไม่มีบ้านหรือแสงไฟอะไรเลยก็ได้ยินเสียงที่ทำให้ผมสะดุ้ง มันเป็นเสียงเบาๆที่เหมือนกับเสียงกระซิบเสียงที่แค่พอได้ยิน นัดนัดเสียงนั้นเรียกชื่อผมครับ คุ้นๆเหมือนจะเป็นเสียงของใครสักคนที่รู้จักผมดี ผมหันไปมองรอบๆภายในรถอย่างรวดเร็ว แต่มันก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีใครนั่งอยู่ข้างๆผมเลย บ้าไปแล้วคิดมากไปหรือเปล่า ผมคิดในใจแต่ก็ต้องยอมรับว่าเสียงนั้นมันชัดเจนจริงๆครับ ผมขับรถต่อไปจนกระทั่งเริ่มเห็นแสงจากบ้านใกล้ๆหายไปในระยะไกลแต่เสียงนั้นยังไม่หยุดครับ มันยังคงเรียกชื่อผมซ้ำๆ นัดนัดเสียงดังขึ้นมาอีกและคราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงเบาๆอีกแล้ว แต่มันกลับดังก้องขึ้นในหัวผม ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ ความกลัวเริ่มเข้ามาในใจ ผมขับรถไปจนถึงทางเลี้ยวที่มุ่งไปยังบ้านของผม ตอนนั้นเองครับที่ผมเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างทางในความมืดที่ไม่มีแสงไฟส่องถึงเลย บุคคลนั้นยืนหันหลังให้กับผมและดูเหมือนจะไม่ได้สังเกตเห็นผมที่ขับรถเข้าไปใกล้ ใครน่าผมคิดในใจและเบรกเพื่อจะลดความเร็วลง แต่พอผมขับเข้าไปใกล้สิ่งที่ทำให้ผมตกใจสุดๆ ก็คือคนคนนั้นหันหน้าไปยิ้มให้ผมครับ และรอยยิ้มที่ผมเห็นนั้น มันเป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวและผิดปกติที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา อะไรกันเนี่ย ผมตกใจจนแทบจะสูญเสียการควบคุมพวงมาลัย ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบก็ยังคงดังขึ้นในหูผมนัดนัดมาหาเราสิ มันชัดเจนและน่ากลัวมากขึ้น จนทำให้ผมไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ผมจึงตัดสินใจชนแก้มรถกับป้ายถนนข้างทาง และรีบกระโดดออกจากรถไปทันทีครับ หลังจากที่ผมเดินออกจากรถไปไม่ไกลผมก็เริ่มเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ผมในความมืดเธอใส่ชุดที่ดูเก่าๆ และใบหน้าของเธอซีดเซียว คุณเป็นใคร ผมถามออกไปเสียงสั่นๆ เธอยิ้มให้ผมแล้วพูดว่าเราคือคนที่อยู่ในเงามืดของคืนเดือนมืด คุณเพิ่งจะเข้ามาในโลกของเราครับ ผมรู้สึกเหมือนว่าผมถูกดึงเข้าไปในอีกโลกหนึ่งที่ไม่ใช่โลกของคนปกติ คำสาปนี้จะตามหลอกหลอนคุณไปตลอดชีวิตครับ เธอพูดด้วยเสียงที่ไม่เหมือนมนุษย์ ทันใดนั้นครับ เสียงฝนตกก็หยุดลงและความมืดในคืนเดือนมืดนั้นก็กลายเป็นแสงสว่างที่แปลกประหลาด จบแล้วครับ ท่านคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร มันคือการทดสอบบางอย่างที่พาผมเข้าไปในโลกแห่งความมืดจริง ๆ หรือไม่ครับ
เรื่องเล่าคุณตา